สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยแห่งนี้ และวันนี้ค่ะต้นเดือนมีนาคมเชอรี่ก็มาอัปเดตสต็อกหน้าร้านกันแบบแน่นๆ จุกๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ไปเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ และถ้าเป็นที่เสรีไทยนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ รถตู้ Toyota Commuter นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ส่วนอันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือลูกค้าอยากได้ปีใหม่ขนาดไหน ไม่แบบไหน บอกเลยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายมาก และมีอีกเป็น สิบ สิบ คันค่ะ และรถตู้ทำไมต้องซื้อกับเราใช่ไหมคะ เพราะรถตู้ของเราค่ะ เป็นรถตู้จากหน่วยงานราชการทุกคันนะคะ บอกเลยว่าทั้งเช็คตรวจนี่ดูแลกันอย่างดี และรถของเราค่ะ ดีรถสวยและก็มีคุณภาพทุกคันแน่นอนนะคะ โอเคเชอรี่มาแอบแวะให้ชมกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะนี่ ว่าภายในเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเอ่อตัวเกียร์ออโต้เนาะปี สองพันสิบเก้า เบาะหนังแบบ วี ไอ พี แบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆ รถของเราค่ะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำและที่สำคัญไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันแน่นอนค่ะ ก็จะสวยแบบนี้อ่าโอเค โอเค มาดู สองพันสิบเจ็ด กันแบบคร่าวๆสักนิดนึงกันดีกว่า มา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  ทางนี้ทางนี้เลยจ้า โอเค มา อย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังธรรมดาแบบนี้นะคะอ่า นี่เลยนะคะ นี่ใหม่มากแล้วกลิ่นคือหอมมาก สะอาดสุดๆ บอกเลยว่าเราคัดสรรมาเฉพาะรถที่สวย รถที่ดีและรถที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ เชอรี่การันตีเลย อ่ะ ไปค่ะสำหรับต่อไปนะคะ ไปดูในส่วนของรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งกันดีกว่าค่ะ รถครอบครัวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่ง รถครอบครัว และที่สำคัญอย่างเป็นแบบนี้ค่ะ แบรนด์หลักอย่าง Toyota นะคะ ก็หนีไปไหนไม่ได้กับรถ Toyota Fortuner ค่ะ เรามีให้เลือกทั้งสีขาว และก็สีบรอนซ์เงินกันเลย บอกเลยว่าลูกค้าเลือกกันแบบจุกๆ และสีขาวคือหายากมาก คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยว่าสวยมากอ่ะมาดูข้างในกันนิดนึงดีกว่าค่ะมา นี่ด้านในนะคะ เบาะหนังคือแบบดูแลรักษาง่าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีแบบน้ำตาล สีโกโก้แบบนี้นะคะ อ่านเชอรี่บังหรือเปล่า นี่เห็นไหมเอ่ย สวยงามมาก อันนี้ให้ดูแบบเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยสำหรับเดือนมีนาคมเดือนนี้นะคะ และที่สำคัญเรามีโปรด้วยนะคะลิจะมาบอกกันนิดนึงว่าโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ก็คือมีโปรสามต่อค่ะ ต่อที่หนึ่งนะคะ จองสามร้อย ต่อที่สอง ดาว สามพัน และต่อที่สาม ช่วยผ่อนไปอีกสามงวดเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มต้องเสรีไทยนะคะ โอเคค่ะ มาที่คันนี้กันดีกว่า คันนี้ Toyota Fortuner สองพันสิบเจ็ด นะคะ สองจุดสี่ วี ทั้งสองคันเลย อ่า ขยับมาเป็นคันนี้ก็จะเป็น สองพันสิบเจ็ด ลดมาปีหนึ่ง ภายในก็จะสวยงามแบบนี้นะจ๊ะ มาดูเลยค่ะ นี่ภายในก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะนี่แบบนี้ ใหม่ๆกริบๆนี่คือการยุบตัวเบาะนี่ตรงนี้ทุกคนดูดิมันยังเด้งๆแน่นๆอยู่เลยนะคะคือดูแลรักษามาดีมากจริงๆดูเพดานสิทุกอย่างคือแบบใหม่กริบแบบนี้นะคะดูซิ อ่า ใครที่แบบมองหารถครอบครัวนะคะหรือว่าเอาไปเป็นแบบรถสายลุยชอบเที่ยวแคมปิ้งหรือขนของเยอะๆหรือเพื่อนเยอะนะคะคันนี้เชอรี่แนะนำมากๆเพราะว่านอกจากนั่งได้เยอะแล้วเนี่ยยังแบบทั้งความปลอดภัยทั้งการใช้งานคือฟังก์ชันเราครบครันจริงๆแล้วเป็นจอ Navigator ด้วยนะคะบอกเลยคุ้มค่ามากค่ะโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูสำหรับใครที่มองหารถเก๋งซีดานขนาดกลางนะคะก็คือขยับมามีให้เลือกทั้งสองแบรนด์หลักเลยค่ะวันนี้พามาทั้งเอ่อ Honda และก็ Toyota กันเลยอ่ามาขยับที่คันแรกนะคะกับคันนี้ค่ะ Honda Civic นะคะเป็นปี สองพันสิบสองจดสองพันสิบสาม นะคะข้างนอกสีขาวภายในสีเบจบอกเลยว่าสวยงามมากๆแล้วหายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้นี่ทุกคนดูสิรถสิบปีนะรถสิบปีนะย้ำว่ารถสิบปีแต่นี่ขาวแบบนี้ไฟหน้ายังใสกิ๊กแบบนี้คือรถสีขาวอ่ะสังเกตง่ายๆว่าไฟเหลืองก็เนี่ยคือมันดูง่ายมากแต่อันนี้คือยังใสอยู่จริงๆแล้วแบบ คือบอกเลยว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยมากไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองแล้วราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคือคุ้มค่ามากนะทุกคนได้ทั้งสีนี้ Civic ด้วยเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ราคา สามแสน กว่าและก็ไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นคือตกไปใช้ปีละ หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นคุ้มค่ามากแล้วภายในคือบอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะคะเจ้าของเดิมคือใช้งานน้อยแล้วก็ดูแลมาอย่างดีจริงๆอ่าให้ดูกันสักนิดนึง ภายในนะคะนี่เลยก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้จะเป็นเบาะหนังเหมือนบ้านนะคะแบบมันจะเป็นรอยแบบย่นย่นแบบนี้ก็คือ ดูคลาสสิกดูดีมากๆเป็นสีเบจตัดกับสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ขยับมาที่ฝั่งนี้ใครขวัญใจ Toyota ก็ต้องเป็นนี่เลยค่ะ Toyota Altis นี่นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะคะปี สองพันสิบเจ็ด มีมาให้เลือกเป็นตับแบบนี้นะคะราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายใครมาไวใครมาก่อนก็ได้ก่อนกันเลยนะคะเลือกก็ได้เลยไม่อาจจะต่างกันเล็กน้อยแต่บอกเลยว่าเรื่องคุณภาพเรานี่มาตรฐานคงทนนะคะเพราะว่ารถของเรารถสวยรถดีและมีคุณภาพทุกคันแน่นอนค่ะและรับประกันอีกสักรอบหนึ่งว่ารถของเราค่ะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำและที่สำคัญไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะคะอาเชอรี่มาให้ชมภายในกันอีกสักนิดนึงค่ะการันตีความปังและความสวยของมันนี่ คันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันนะ แล้วแบบคือเอาไว้ใช้ทำงานหรือว่าเป็นใช้เป็นรถครอบครัวคันนี้คือคุ้มค่ามากนะคะ เพราะว่าอันตินี่ขอรี่ขอลงละ detail นิดนึง ภายในนะคะเขาก็จะเป็นสีเบจตัดกับสีดำคือดูเรียบหรูดูสวยมากๆ แล้วก็ด้านหลังก็มีนั่งได้อีก สาม ท่านนะคะคือสามารถเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กได้เลย แล้วก็ติดตั้งเอ่อคาร์ซีทได้ด้วยนะคะแอร์แบ็กก็มีทั้งหมด เจ็ด ใบเลยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าและครบครันมากๆสำหรับคันนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับอาติสนี่ให้เลือกประมาณนี้เนาะอ่ะ ใครที่กำลังมองอยู่นะคะ อย่ามัวรอช้านะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ หรือว่าจะมา add ไลน์นะคะ ได้ที่ ไลน์ แอดสุราษฎร์เก้าเก้าเก้านะคะที่ขึ้นให้ตรงนี้ หรือตรงนี้สักตรงหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเชอรี่ขออนุญาตขยับพาไปชมในส่วนของกระบะกันเลยดีกว่าค่ะปาปาปาและคันนี้นะคะเชอรี่ก็อยู่กับ Mitsubishi Triton บอกเลยว่าดุดันและแต่งมาอย่างเท่มากๆ และที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด และเป็นรุ่นที่แต่ง Athlete มาด้วยนะคะ สามารถสังเกตได้จากข้างๆ ที่เป็นแถบสีส้มนะคะ แล้วก็ภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีส้ม คือดูเท่ดูสปอร์ตอะนะคะ บอกเลยว่าทั้งแม็กของเขานี่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มกันเลย ดูดีแบบล้อนี่คือแบบเราให้ไปแบบหนวดทุกคนดูดิ หนวดยังอยู่ครบอยู่เลยดอกยางนี่คือแน่น ๆ แบบนี้นะคะ นี่โอเค งั้นเรามาชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยบอกเลยว่าภายในนี่แต่งดูสปอร์ตดูเท่ดูดุดันมากๆ ดูนะคะ พวงมาลัยเขาก็เป็นแบบ multifunction แบบนี้แบบเต็ม max แล้วก็นี่โลโก้ทุกอย่างยังแบบอยู่แบบแน่น ๆ เลยนะคะ ไม่มีหลุดลอกเลย คอนโซลด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะแต่งเป็นสีดำนะคะ มีแซมสี silver มาเล็กน้อย และที่สำคัญไม่พูดถึงเป็นไม่ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้กับเบาะของเขาความพิเศษของเขานี่คือเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีส้มและนี่คาดปัก Athlete แบบนี้นะคะ ตอกย้ำความดุดันความเท่ความสปอร์ตของเขาจริงๆ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็นั่งได้ด้านหลังก็นั่งได้อีกนั่งกันได้สบายๆมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ คือใครที่มองหารถกระบะไซส์ใหญ่สี่ประตูนี่คันนี้ก็เป็นอีกคันนึงที่ลีแนะนำเลยนะคะ บอกเลย มันสวยแล้วมันเท่มากทุกคน โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยค่ะ ขยับมาทางนี้ใครสายรีโวต้องห้ามพลาดนะคะ เพราะเชอรี่พามาทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มที่คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเอ่อเกียร์ธรรมดาโฉมหน้าเดิมแบบนี้และที่สำคัญเราเปลี่ยนล้อมาให้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ล้อใหม่กันทั้งยกเซตไปเลยนะคะ นี่เลยอ่ะมาชมภายในกันสักนิดนึงค่ะ นี่ รถของเราค่ะ รถสวยรถดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ภายในค่ะ บอกเลยว่าตอกย้ำความเป็นรีโวและดูเท่ๆแบบนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำคลับแบบนี้เลยนะคะทั้งคัน ก็คือจะดูเรียบดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ นี่เลย สำหรับ Revo คันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ใครที่มองหา Revo เกียร์ธรรมดา ก็ต้องเป็นคันนี้นะเชอรี่แนะนำหรือใครอยากได้กระบะแบบจุใจและตัวท็อปตัวแรง ตัวหล่อนี่ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ กับ Toyota Revo สองจุดแปด G Plus คันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel เลยนะคะ คันนี้โฉมหน้า Rocco แบบนี้ ไฟหน้านี่บอกเลยว่าใสกริบมากๆนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยแบบนี้เลย โอ้โห บอกเลยว่าหล่อเท่มองเห็นแต่ไกลเลยนะคันนี้อ่ะมาชมด้านข้างค่ะ เราพานี่เลยบันไดข้างออฟโรดมาให้ด้วย และกันชนท้ายแบบออฟโรดมาอีก บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากอ่ะมาชมด้านในกันดีกว่า ตอกย้ำความปังของเขานะคะว่ามันปังขนาดไหน โอเค มาดูค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือตอกย้ำความเป็นรีโวเนาะดุดันกระแทกใจกันไปเลยนะคะทุกคนค่ะดูสิคือใหม่กริบจริงๆนะคะ รถของเราคือรถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนค่ะเชอรี่รับประกันนี่อ่ะมาให้ชมด้านด้านท้ายกันสักนิดนึง ว่านี่ แต่งเป็นกันชนท้ายออฟโรดมาให้แบบนี้นะคะนี่เลย บอกเลยว่าตัวท็อปนะคะแล้วก็นี่ตัว G ตอกย้ำความท็อปของเขานะคะ ก็คือใครจอดท้ายนี่ก็ต้องเห็นนะคะว่าอีชั้นนี่ขับรีโวตัวท็อปเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค ไป เราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับ Revo Smart Cab กันบ้างอ่าไปค่ะขยับมาที่ Smart Cab กันบ้างนะคะ กับตัวนี้นะคะ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ อี เป็น โฟร์ wheel เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาบอกเลยว่าคุ้มค่ามากกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะมาชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหาว่าโม้ว่าสวยจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูนะคะ นี่ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย สวยงามมากใหม่มากจริงๆนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ Eco Mode Power Mode ได้เลยนะคะ คุ้มค่ามากดูเท่ดูสปอร์ตสุดๆนะคะ โอเค เราขยับไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ และคันนี้นะคะ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้บอกเลยว่าได้ออโต้ด้วยนะคะ มา มาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ อ่า นี่เลยภายในก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีเดียวกันเลยเนาะตัดกับสีดำนะคะ ตกแต่งของเขานี่แบบนี้ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้า แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถกระบะอยู่อย่าช้านะคะ และที่สำคัญรถของเราค่ะ เสรีรถสวยรถสวยรถดีและมีคุณภาพแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ แล้วเรามาปิดท้ายกับคันนี้นะคะ เรียกว่าเอาใจสายเก่ากันไปเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ บอกเลยว่าเท่และคลาสสิกสุดๆสำหรับคันนี้ และที่สำคัญเราแต่งล้อแม็ก ที อี มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็โฉมหน้านี่ก็จะได้โฉมหน้าแชมป์แบบนี้บอกเลยว่า Toyota เลิกผลิตแล้วนะคะ แบบนี้เท่ๆคลาสสิกแบบบอกเลยว่าใครขับแล้วมันรู้สึก feel แบบเก๋าๆเท่ๆนะดูแบบว่าเออต่อต่อให้ฉันอายุเยอะแต่ฉันก็ยังเก๋าอยู่นะอะไรแบบนี้โอเค ทุกคนมาชมด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่ คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะ นี่ขับสี่ไปเลยและภายในค่ะ ตกแต่งแบบว่าสีเบจตัดกับสีเทานะคะ แบบนี้แล้วก็มีปัดเลขตรงนั้นด้วยนะคะเขาเรียกว่าเลขอะไรคะพี่ปอง
วัดบูธครับ
อ๋อ นี่มีเลขวัดบูธตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในนี่บอกเลยว่ายังดูใหม่อยู่มากๆ นี่ดูดิการยุบตัวของเบาะเอยหรือว่าหนังของเขานะคะ คือดูใหม่จริงๆนะคะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มสุดๆ เพราะราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel แบบนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะคันนี้ก็เป็นอีกคันที่เชอรี่แนะนำเลยนะคะ แต่งมาให้จัดเต็มสวยงามมากๆ สีดำแต่งแม็ก ที อี สี สีทองนะคะ บอกเลยคุ้มค่ามาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับรถที่เชอรี่พามาชมกันวันนี้ ใครสนใจคันไหนนี่อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ แล้วบอกว่ามาจากเชอรี่ เดี๋ยวเชอรี่แอบให้ส่วนลดพิเศษ โอเคไหมคะ แต่อย่าลืมแคปนะคะ อ่าโพสให้ให้แคป เออ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ และมากไปกว่านั้น นอกจากจะรีวิวรถเอยต่างๆแล้ว ที่สำคัญค่ะ เดือนนี้นะคะ เฉพาะเดือน สาม เดือนมีนาเดือนนี้เท่านั้น เรามีโปร สาม ต่อให้กับลูกค้ากันลูกค้ากันด้วยนะคะ กับต่อที่หนึ่งค่ะ จอง สามร้อย บาท ต่อที่สอง ดาว สามพัน บาทนะคะ และต่อที่ สาม ช่วยผ่อนไปอีก สาม งวดค่ะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มกันมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเชอรี่และเสรีไทยรถสวยต่างๆ มากมาย ที่ทุกคนอยากจะมาเลือกชม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้กับเชอรี่ด้วยนะคะ หรือจะโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ พร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สนใจรถคันไหนก็บอกมาได้ หรือใครที่พูดไม่เก่งอยากจะพิมพ์แชทเก่งก็ add ไลน์มาได้นะที่ไลน์ แอดสุราษฎร์เก้าเก้าเก้านะคะ at sign S U R A T เก้าเก้าเก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้รีบเข้ามาจับมาจองกันเลยนะคะ บอกเลยว่ามัวแต่มองระวังติดจองนะคะ โอเคค่ะเชอรี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย